หลากนะครับ หลาก ขวาซ้ายหน้าหลังอะไรติดป้า หย่อนแซงมาดีแล้ว มาตัวเล็กก็วันนี้ ยังไม่ทันได้เปิดคลิปเลย เรียกรักดูเยอะเลย ฮิตเลอร์
เด้อ เหยื่อเทียนทุกไส้เมื่อกี้เนี่ย
ฮิตเลอร์ วันนี้ม่านได้พอวันนะ
มอยแต่ว่าวัน
กับไดยักษ์
สวิงดิ ประเทศ ข้อสวิงดิ หลังคา สวิงที่กับบนหลังคา
ตัวจิต ช่วยยิบจะวิ่งไงดีบนหลังคาครับ เยอะไหม
เดี๋ยว
ต้องไงป้อมเลยครับ
โอ้เรื่องนี้ โอ้
ยังไม่เห็นตัวเลย
สามดูดได้แหละ
มอง โอ้ตัวแค่นี้ครับนั่งนะ
ใจไม่ซ้อนนะ ดีไม่รุด
โหลว่างนะครับ กับระยัก คอนเละ ปลาลักมันนี่ลักติดก่อน ลักเหยียบบอมนะครับ
อ้วกครับป่าอ้วกป่าอ้วก
เหยื่อฮิตเลอร์ไปนะฮะ
ไม่ได้เป็ดห้าวะ จะต้องบอกเป็ดห้ากันนะ
เอา บอกขนาดของเหยื่อ
เป็ดห้านี่มันคือว่า
บอกมงตัวเล็กครับ เดี๋ยวเป็น ลุ้นตัวต่อไปกัน สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะพานะครับ เป็นเกาะมีแต่พื้นทรายนะ สีขาวๆไม่รู้มองเห็นไหมนะครับ ตอนนี้ก็มา ตกปลากับตายักษ์นะครับ นี่ตายักษ์เอาไปแล้วหนึ่งตัว ปลากระมง
ไปยักษ์ตัวนี้ครับ
ตอนนี้ก็มาแคสนะครับแคสน้ำตื้นๆนะครับน้ำประมาณกี่เมตรครับไต
น้ำ5 เมตร
น้ำ5 เมตรนะครับผมก็จะใช้เหยื่อตัวนี้ เหยื่อฮิตเลอร์นะครับ ช่วงเช้าก็มาแคสก่อน เดี๋ยวตามดูกันครับว่าจะได้ตัวเพิ่มไหมนะครับ ตัวเล็กก็ไปติดกับ ลากมานะครับลากเหยื่อมา ขี่เรือลากมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตามดูกัน โดนเลย ฮิตเลย กุ๊กสัตว์ไปหินเลย
อะไรนะ
นั่นแหละหินหนูดำ
เห็นเหรอ
นั่นหินขวามือไปเลยอีกประมาณ3 ช่วงคน ลงยังไม่ทันได้มุนเลยนะกัดเลยเหรอ
เร็ว ลุกลงหลังลุก
จะไม่ด้วยคุณจิน สู้
ตัวสวิตอัดต้องชั่วโมงว่า
แรงมันดีกว่าใช่ไหม
ลุกเร็วลุกเร็ว
แต่ยังก็โดนแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้
อัดชั่วโมงว่า
โอ้
เอาเลยđi á,เลยđi.
เลยดิ
โอ้โหเรา
หาเดี๋ยวครับผม กัดข้าวหัวแดงฮิตเลอร์ไปนะ ไม่แรกเลยไม่เดียวไม่แรก
พวกก็ไม่
เดี๋ยวแต่ยักษ์รัดอยู่ อยู่ไกลเนอะ ดีไม่ดึง เดี๋ยวเรือเข้าไปเองอ่ะ ให้แล้วไปแล้วให้แล้วดำๆนะหินอยู่ใต้น้ำ ตีไปเลยกุ๊ก
เดี๋ยวผมตีมุมก่อนนะคนนี้นะ เอาเลยตามมา
เดินได้ตาเราก็ดีใจนะ
ลูกใจยีทุกตัว
นี่อ่ะ ดีดีมันนั่นดี
อันนี้มันจอบมัน10 นาทีได้ตัว อยู่เวลาแล้วไล่ลอยนาที
ไปตีไปทีแล้วกู
แล้วเมื่อกี้ตีไม่ถึง
เอาเนี่ยนะหิน
ย้อนเลย
เออ
ต้องโอ้ย้อนเลย
เมื่อกี้ตีไม่ถึง เรือมันจอดไกล
ข้างยอดเลยนี่
โอ้นะ
ย่อพุ่งพุ่งเลยนะเนาะ
อย่าเขาหิน
กินเลือดแน่นอนจริงนะ
ไม่ปั๊มไม่น้อยเลย
มันไม่แล้วมันลอยแล้ว มันไปกัดลังหินมาดิ
ทางนี้เลยตีบุตร
ขาดไปแล้วนะครับ
ถ้าเดี๋ยว
ขาดเขาวิน หาไส้ไม่เจอดีนี่ อะไรวะ มองไม่เห็นไส้เลย
หลบพวกนี้เอื้อนย่างอัดปลาไม่ขึ้นจริงนะกูนะ มันไม่เดินนะ ไปวะ
โละ
เคสได้นะ
โละ
มันเดี๋ยว
โละน้ำไหม
ตกใช่เหรอ ตั้งเบอร์4,000เลยก็ตัวเท่านี้ นี่ลูกเลยล็อก
ไม่ต้องท่ามเลยนะบอกเลยนะ
เล็กๆนะ
4,000 นิดนะ มีตัวตั้มไหม
ตีไปทางนู้นเว้ย ตัวชิดระวังไปทางนั้นนะ วิ่งวิ่งตัวชิด
ให้ยักษ์ลุ้นคนเดียวเพราะว่าต้องอย่าไปลุ้นเข้ามาแล้วนะ
แม่ตักก็เพื่อ ได้ตักก็เพื่อนะคิดว่ามีส่วนรถนะ นั่นนี่ลงใช่ไหม
โลว่า
หรือว่า โอ้ใช่กับคาดไหม เขาคาวิทนะ
หินอยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นเลย
โอ้
หิน อยู่ใต้น้ำนะครับ ปลามจะอยู่ตามแนวหิน
หนังสือโซฟา
ตื่น โดน
ชีวิตเร็ว
ตัวไม่ใหญ่มากกับตัวนี้
ป๊อปอ่ะ
กัดทิลเลอร์นะครับ
บอกว่า
ติดป๊อปกู
เดี๋ยว
ติดป๊อปปีนึง
เป็นร่างไหนโอ้
ได้เยอะ
ครับ ไม่ถึงโลไม่ถึงโล ตัวนี้มากัดข้างหน้าเลยครับกัดบ๊อบเบอร์
นิด
ตัวนี้เดี๋ยวใช้ได้กับบ๊อบใหญ่ แรงกันดีกุ้งนะ
เออเลย
โอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้
ไอ้ไหนยักษ์
ใหญ่ใหญ่
ยักษ์เออ
เดี๋ยวก็บอกเลยป๊อปป๊อป
ตัวนี้มีโลครึ่ง
เอาลงมา
ใส่สวยครับ กัดข้างหน้าเลย นี่ไม้ตัวนะครับ ตัวนี้ก็กิโลกว่าๆเลย มีไซส์อยู่ นี่ไปดูป้า ช่วงเช้านี้ได้กับแค่นะโอ้โดนแล้วโดนแล้วติดบ๊อบครับบ๊อบบ๊อบ
เลือดไหม
ลุด
โอ้
นี่ครับ แค่เกาะพานะครับผม เดี๋ยวตามดูตัวต่อไปกัน ตอนนี้เราก็มาถึงไม้ จิกเลยนะครับ เหยื่อที่ใช้ก่อน 20-30 กรัมนะน้ำประมาณ10 กว่าเมตรถึง 20 เมตรนะครับ เดี๋ยวมาตามดูผลงานปลาจิกกันนะครับ
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
นี่มาแวะตีป๊อปแค่ ที่น้ำตื้นๆนี่นะครับ ข้างๆเกาะพานนั่นแหละ
อยู่หลังบ้านไงที่นั่นบนเลย
จิกปลาไม่กัดเลยนะครับใบข้างล่างไม่นะ เดี๋ยวมาลองดูกัน
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
ตอนนี้เราอยู่บริเวณข้างเกาะพาอีกแล้วนะครับ นั่งจากใบตะเวนมา ถั่วมันเลยไปถึงสังเลยครับไปจิกไปอะไรนะครับ นี่ก็มาลาบากระมงกันเหมือนเดิม จิกได้ไม่กินเลย ไม่แตะเลย แต่อยากครับผม นี่มาตามดูกันครับ ว่าจะเฮลไม่เฮลถ้าไม่ได้ ปลาแค่นี่ก็คือ เฮลแน่นอน หิน หินข้างหน้านั่นนะดำๆอ่ะ นี่ข้างหน้านี่เลย
ดีเลย ตอนทุกคนหน้าปี
ไหนวะ
เราต้องหมดเลยจะไปดันดันนู้น ตอนนั้นของ
กินก้อนหัวเรือ เอ๊ะไม่โดนไม่โดนเอ้ย กัดโดนวะ โดนกัดซ้ำตั้งหลายที หินขวาหินขวากุ๊ก อย่ามันมุดนะ มุดไม่ได้เพราะว่าข้างหลังเป็นหินตรงนั้นนะครับ นั่นหินขวา Yes มีลุ้นว่าจิกนะครับวันนี้เพราะว่าจิกไม่กินเลย ใส่สร้อยนะครับประมาณกิโลนะ ไปจิกถั่วเลยไม่กิน ตามกัดไล่ครั้งเลยตัวนี้ เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ
โอ้ตัวเล็กว่ะโอ้ยอยู่10 โลได้มั้ย
10 โลเลยมันว่าตัวเล็กแล้วเนี่ย
เอานี่มาได้ไหมโอ้โห
อุ้ย ย้อยอุ้ย
เดี๋ยวตัวนี้นะ
ติด
มันยอติดเอานี่ ลุนไปหน้าลุนไปหน้าลุนเอาวุธเลย ยกเลยยกเลย
เอออยู่โอ้ยยา เกือบไปก็ไม่ได้ตัว
ว่าตัวเล็กว่าตัวเล็ก
ไม่ได้กี่โล โอ้ยยา2 โลเกิน กัดเยื่อปักนะฮิตเลย เดี๋ยวให้ไตยกโชว์ดิกิปเปอร์ก่อน กระมงเผาครับ ส่งมี2 โลอะ2 โลว่าแล้วตัวนี้ สุดยอดครับ ไตยักษ์ น้องวุ้นเส้น
จะอยากขี้เมา
โอ้ยเกือบไป
โอ้ไป
เกือบไป ยังไงกุ๊ก
เยอะเยอะ เยอะสำหรับเราเล็กสำหรับ คนจะเจอดูนะ
สองไหนกาดุ
ซ่องไหนกัน แต่อยากโดน อึด
ได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขันเวทระวังขันเวทนะ ดอก
บอบ ใส่อัดบอบมันนี่ โหลว่านะโหลว่าตัวนี้โหลว่า น่าจะรอดเอวแล้วครับฝีมือไตหนึ่งปีแต่ว่า
เอาไปด้วย
กำหงล้วนๆ อีนาฬิกานะ เอาให้แล้วนั่นนะ ไม่ให้แล้วให้แล้ว ให้แล้วให้แล้ว
สองกึ่ง
ไปก่อนเลย ข้ามหินไปเลยของเรา เอ้ยโดด โดด โอ้ยเจ็บหลัง โดนกู
เอา สองคนพร้อมกันแล้วครับ
ไม่ใช่
โดดเข้ามาเลย
โอ้ยเจ็บเอวเลยนู่นตัวนี้ โอ้ย เจ็บเอวเลยครับ
ทำไมย้ายขึ้นตั้งนานแล้วดู
ใส่ไม่ใช่แต่ก็เอาละ ดีกว่าเงา
เติมป้าแล้ว
นี่ติดพอมาเลยครับผม รถเฮลเลยครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปกันอีก
เวลาอย่างตะลุยด้วย
เอาขึงอ่ะ
นี่มันตีป่าชนเลย โอ้ยกัดข้างหน้าเลย
รายการตรงนี้เลย
เอ้ย ตกใจเลย ติดพุงด้วย
ยกเลย
ยกเลย
ทำแค่ยกเลยหมดท้าย
เออ ใส่สวยด้วย ตัวนี้เกี่ยวพุงนะครับ ไม่ได้เกี่ยวปาก
นี่ของทางนี่เกี่ยวเนี้ย
นี่มันมาโชบอ่ะ โอ้ ยอด
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
วันนี้รถเฮล กับแคสกระมงนะครับ ค้างเกาะพา ไปจิก ไปจนถึงสังเลยไม่กินเลยนะครับ บ้าไม่กัดจิกเลย ได้มาแค่ ข้างแข้งตัวหนึ่งเลยก็ เซกลาหนึ่งตัว แค่สองตัวนะครับเสียเวลามากๆเลย วันนี้ก็ มาตีกระมงตามหินที่มันปริมน้ำข้างเกาะพานะครับบริเวณข้างๆเกาะพา ที่วนไปเรื่อยนะครับก็ได้ตัวมาเพิ่มประมาณสัก 4-5 ตัวนะครับ ก็ ถือว่า ได้ไม่มากแต่ก็ถือว่าไม่เฮวนะครับ ก็ปลารวมก็ประมาณ10 กว่าตัวนะไม่เยอะไม่เยอะ ครับผมวันนี้ลดได้ก็เพราะตีกระมงเกาะพาเลย วันนี้ก็ คลื่นถือว่าสงบนะครับคลื่นเรียบลมก็ไม่มี แต่ว่าไม่กัดจิกจริงๆเลยครับ พยายามกันเต็มที่เลยนะครับวันนี้เพราะมีเฮลมาได้ทิปติดๆกันแล้ว ครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ5 โมงกว่าแล้วครับเข้าฟังแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปก่อนครับ
Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.